สวัสดีค่ะ ExtraPathriya ค่ะ การขอขมา คุณบิดาคุณมารดา ทำให้ชีวิตเปลี่ยน เอ็กซ์ต้าได้ทำการขอขมากรรม คุณมารดาก่อนแล้วก็คุณบิดาถัดไปนะคะหลังจากที่ได้เงินเดือนเดือนแรกจากบริษัทไต้หวัน แล้วก็ตั้งใจกลับไปคุย ความจริง ให้คุณแม่ฟังเนื่องจากว่าก่อนจะมาระยองเนี่ยเอ็กซ์ต้าอยู่กับคุณแม่ต้องกลับไปที่บ้านที่ปทุมธานีหลังจากขอขมากรรมได้คุยกันในคืนนั้นเลยว่า เรามาที่ระยอง เราไม่กล้าที่จะบอกคุณแม่ว่า1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้มีเงินเดือนเพราะว่ามันดูเหมือนว่าเอ๊ะ1 ปีที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ได้งานทำเราก็มีความกังวลเมื่อเราเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่เองก็เป็นคนที่ทำให้เอ็กซ์ต้ารู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าเราไม่ได้มีความเป็นลูกกตัญญู อันนี้แม่ก็เลยพูดถึงว่าแม่ไม่ได้เจตนาซึ่งจริงเราเข้าใจเราก็เลยบอกคุณแม่ไปว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเรามี ความคิดที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขทำให้ชีวิตใน สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของ หน้าที่การงาน แล้วทำให้มีเงินส่งไปที่บ้านถึงมันจะไม่มากนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราก็ได้คุยกับคุณแม่ไปตอนนั้นน่ะคุณแม่ได้มีอาชีพในการทำชุบทองชุบเงินทำความสะอาดพวกเจวเวลรี่อะค่ะหลังจากนั้นน่ะคุณแม่ก็ได้ ขายน้ำด้วยนะไม่ใช่ขาย ที่เคยเปิดโรงงานเป็นรถเข็นคุณแม่ มีรถเข็นแล้วก็ใส่น้ำหวานเป็นโถๆอะค่ะแล้วก็ไปขายที่ตลาดที่ปทุมธานีตอนนั้นคือมันมีอาชีพหลายๆอย่างที่คุณแม่พยายามจะทำเพื่อสร้างรายได้เพราะว่าคุณแม่อยู่คนเดียวแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย คุณแม่ เป็นครูบาอาจารย์ในเรื่องของศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งก็คือ การ แนะนำให้บุคคลที่ต้องการที่จะมาดูว่าเอ๊ะชีวิตของเราเนี่ย จะต้องไปดำเนินไปในทางต่อไปยังไงด้วยการดูวันเดือนปีเกิดเอ็กซ์ต้าเนี่ยแหละ เป็นคนหนึ่ง ที่เอามาใช้ก็คือการ 1ขอขมากรรม 2ขออโหสิกรรม 3สวดมนต์อันนี้คือแบบไม่น่าเชื่อใช่ไหมหน้าตาเหมือนดู ไม่น่าจะเป็นคนประเภทแบบนี้เอ็กต้าทำไงแล้วก็ ขอเรื่องงานเนี่ยที่ขอเพราะว่ามันจะได้เงินคือนี้คือจุดมุ่งหมายเลยได้เงินข้ามไปก่อนคุณผู้ชม อีกบริษัทหนึ่งถัดจากไต้หวันเนี่ยเป็น automotive ตอนนั้นเริ่มเป็นหนี้แล้วซื้อรถเนี่ยคือไม่ใช่รถตัวเองเป็นรถคนรู้จักเพราะว่าเขาใช้น้อยเราก็เลยไปซื้อต่อเขา แล้วเราก็เลยผ่อน เงินเดือนตอนนั้นน่ะไม่ถึง 20,000 บาทก็เอาเงินบางส่วนผ่อนรถแล้วให้พ่อแม่ก็ยังให้เหมือนเดิมเดือนละ 2,500 บาทยังไม่ได้เพิ่มเพราะว่าเงินเดือนยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่ในขณะเดียวกันที่ได้เปลี่ยนงานมาตรงนี้เราได้รถเนี่ยพอมีรถเอ็กซ์ต้าก็เลยบอกกับแม่ไว้นะคะว่า เราอ่ะจะกลับไปหาแม่ให้บ่อยขึ้นอันนี้ก็คือเป็นสัจจะอีกตัวหนึ่งเราก็เลยได้รถมาใช้ แล้วเราก็กลับไปหาแม่บ่อยขึ้นในบางเวลาก็นัดไปเจอคุณพ่อที่บ้านที่กรุงเทพเพราะว่าคุณพ่อก็จะมีอีกหลังหนึ่งนะคะก็จะมีอีกครอบครัวหนึ่งก็ไปทั้งสองบ้านแต่หลักๆก็จะมาที่ปทุมธานีเพื่อ คุณแม่เนี่ยจะได้รู้สึกไม่เหงามากเพราะเนื่องจากคุณแม่อยู่คนเดียวพอเราตั้งสัจจะเรื่องการเดินทางมาหาคุณแม่บ่อยๆขณะเดียวกันเราก็ทำงานด้วยความสบายใจ คิดอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จเพราะว่าทุกครั้งที่กลับไปหาคุณแม่คุณแม่จะพูดเสมอว่าพยายามขอขมาขอขมาอะไรรู้ไหมเราก็งงขอขมาอะไรเขาบอกให้ขอขมากับตัวเองขอขมากับคนรอบข้าง แล้วก็ขอขมากับเจ้ากรรมนายเวรซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็เข้าใจเล็กๆแล้วแหละเพราะว่าการเปลี่ยนงานจากไต้หวันมาบริษัท automotive เนี่ยคือคุณแม่ก็เป็นคนแนะนำให้สวดมนต์108จบแล้วก็มีการคุยกันมาตลอดเวลาเพราะร้องไห้ในการที่จะเปลี่ยนงานครั้งนี้ก็เยอะเพราะว่าทำงานถึงตี 2อะเนาะมันก็เหนื่อยใช่ไหมแล้วจันทร์ถึงเสาร์รถรับส่งก็ต้องจ้างกับเพื่อนๆนั่งรถตู้ บางวันที่อยู่ถึงตี 2ก็ต้องโทรหาเพื่อนให้มารับไปจากระยองมานิคมพัฒนาคุณคิดดูมันก็ได้เพื่อนดีอ่ะ นั่นแหละ ก็เลยทำอย่างที่คุณแม่บอกขอขมา ขออโหสิกรรม กรวดน้ำด้วยกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแม้กระทั่งคนที่เราทำงานด้วยอะคุณ หลายคนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจอะเราก็กรวดน้ำนะเพราะว่าเราถือว่าเราคิดดีไงไม่ได้ว่ากรวดน้ำไล่เขานะแต่ว่ากรวดน้ำอโหสิกรรมก็คืออโหสิกรรมในสิ่งที่มันปะทะกันขอให้ทุกอย่างเป็นโมฆะกรรมเอ้ยเราคุยอย่างนี้จริงๆนะเพราะแม่เราบอกมาแบบนี้แล้วมันทำให้ทุกอย่างคลี่คลายอะ เราถึงบอกไงว่าตั้งแต่เรา ขอขมาด้วยธูปเทียนแพกับทางแม่ก่อนแล้วก็ไปทางพ่อทางพ่อก็จะมีคุณแม่บุญธรรมด้วยทั้งสองบ้านอะ ให้พรเรา ตอนที่เราขอขมากรรมอะมันมีจุดจุดหนึ่งที่เราฟังทริคมาก็คือพอหลังจากไหว้ธูปเทียนแพขอขมากรรมกราบเท้าคุณบรรณาบิดาแล้วนะให้เอาถังน้ำหรือเอากระมังอะรองน้ำแล้วก็ล้างเท้าท่านพอล้างเท้าท่านเสร็จอะก็ทำให้ท่านสะอาดแล้วก็เช็ดเท้าท่านแล้วค่อยๆเอาฝ่าเท้าท่านน่ะให้ท่านมาเหยียบที่แถวแถวศีรษะเบาๆแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ให้ท่านให้พรเราก็ทำแบบนั้นแหละ เอ้ยมัน เราบอกว่าคือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจแต่เราอะนี่คือชีวิตจริงแล้วชีวิตเราเปลี่ยนในหน้าที่การงานแล้วเราก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าด้วยคนดื้อๆอย่างเอ็กซ์ต้าแล้วมานั่งทำลักษณะแบบเนี้ยเอ็กซ์ต้ายินดีมากเพราะอะไรรู้ไหมถ้าทำแล้วเอ็กซ์ต้าทำงานมีความสุขเปลี่ยนงานได้ ในระดับที่ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแล้วเอาเงินส่งให้ทางครอบครัวให้ทั้งพ่อและแม่ ทำให้พ่อแม่มีเงินกินข้าวแต่ละวันมีรอยยิ้ม มีสิ่งที่มีความสุข ทำให้เอ็กซ์ต้าได้ มีชีวิตที่รื่นเริงทุกวันเพราะพ่อแม่เรามีความสุขไม่มีความทุกข์ที่เอ็กซ์ต้าโอเคเพราะนั้นเอ็กไม่คิดอะไรเยอะเอ็กซ์ต้าไม่คิดเยอะสิ่งที่เอ็กซ์ต้าได้ทำก็คือขอขมากรรมคุณบิดามารดาก่อนนะขอขมากรรมตัวเองขอขมากรรมรอบข้าง รอบข้างคือจะเป็นคนที่ทำงานร่วมด้วยซะส่วนใหญ่และคนที่เราไปเจอในสังคม และขอขมากรรมการกระทำตัวเอง ทำอย่างเงี้ยบ่อยมากในแต่ละวันเพราะว่าการขอขมากรรมคือการที่ทำให้เรารู้ว่า อภัยอภัยอภัยแล้วก็อภัยอภัย คือการเซตศูนย์แล้วเริ่มในการทำดีๆในแต่ละวันได้ตลอดเวลาชีวิตมันก็เหมือนกันถ้าเราให้อภัย เราก็จะเดินได้สบายๆเพราะเรายังเป็นมนุษย์เงินเดือน เอาไปใช้นะจ๊ะไม่ห่วงห้ามนะจ๊ะลองเอาไปทดลองดูว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เอามาคอมเมนต์กันนะคะว่าคุณกล้าที่จะ ลองทำดูไหมถ้าชีวิตเปลี่ยนแล้วครอบครัวดีขึ้นเฮ้ยทำเลยเราว่าทำเลยมันไม่เสียหายบ๊ายบาย